มาต่อเป็น2กันเลยครับทำไม่ถนัดครับออกมาครับก็เดินเข้าหาอีกแล้วครับแลมโบ้จิ๋วนี่ครับโอ้โหเข้าไม่ติดนะครับเพราะว่ายกขากีดีกีดีกันไว้เนี่ยครับแล้วก็แทงครับ แลมโบ้จิ๋วโอ้โหใส่ซอกคอแล้วครับใส่ซอกคอกันแล้วครับคู่นี้ครับลงจากเวทีไปน่าจะรักกันนะครับนี่คู่นี้รักกันมากเลยแหละครับลืมใส่ซอกคอกันแบบนี้ก็มีอ่อนระทวยครับ มาครับ ทำได้ไหมครับ โอ้โหศอกอีกแล้วครับแลมโบ้จิ๋วเล่นศอกแบบนี้มา2ครั้งแล้วนะครับแสนชัยว่ายังไงครับก็ถอยห่างออกมาครับแต่ว่าแลมโบ้จิ๋วเนี่ยครับแกไม่ยอมจริงๆครับดูสิครับแกเดินเข้าหาครับแล้วก็ถีบแสนชัยแทงครับโอ้โหครับแลมโบ้จิ๋วแทงดอกนี้โอ้โหสุดจริงๆครับลูกนี้ครับโอ้หนักมากนะครับดอกเมื่อกี้นี่ครับเอาต่อกันเลยครับหมัดมาแล้วครับแลมโบ้จิ๋วเดินเข้าหาครับ เอาทำยังไงครับรวบแล้วครับตีได้ไหมแสนชัยเก็บอาวุธหมดแล้วครับตอนนี้ครับเก็บอาวุธแล้วก็แทงไม่ถนัดเลยครับกรรมการว่ายังไงครับโอ้กรรมการนะปล่อยให้ลองกำลังกันก่อนครับดูครับแสนชัยก็ผลักออกแล้วก็ถอยมาครับแล้วทำยังไงครับยกขาเกดีไว้ครับ ยกขาเกดีไว้แล้วก็กอดกันดีแล้วครับโอ้โหทำไม่ได้เอาครับแทงได้แล้วครับแหลมโบจิ๋วแทงได้แล้วครับแต่ก็มันไม่ถนัดครับเพราะว่านี่ครับแสนชัยแกเกะกะไปหมดเลยครับทำตัวเกะกะมันนี่โอ้โหแทงดอกนี้ครับยกแขนยกขาเกะกะครับแหลมโบจิ๋วนี่เข้าไม่ติดนะครับแทงก็แทงไม่ได้ครับกอดได้ก็จริงแต่ว่าแทงไม่ถนัดนะครับนี่ครับปล่อยลุกมาก็เดินเข้าหาแบบนี้นะครับ นี่ก็โดนดักอีกแทงอีกแล้วครับจะเข้าไปทำนี่ทำยากมากเลยนะครับแสนชัยแกเป็นประเภทจุกจิกครับชกยากจริงๆครับดูครับเข้าไปก็เหมือนกับเข้าไปโดนนะครับแสนชัยนี่โอ้โหดูครับแทงครับ